คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาหายาย ว่าน
ยายวาน
ยายวาน
ยายวานคนฝันแม่นนะครับท่านผู้ชม เพราะว่ายายว่านเนี่ยงวดที่แล้วเพิ่นให้เลขถูกตรงๆเลยก็ถือว่า 43 เดี๋ยวเรา
ยายวานคน
ครับ
มาตามว่างวดนี้ ยายว่านเพิ่นมีพี่น้องมาหาหลายๆเลยทางหลังพุ่นโอ้เต็มมาเนี่ย
แมน เออ แมน
มาเล่น
พี่น้องมาเล่นนำ
เออบ่มื้อนี้เพิ่น ถือเลข
เพิ่นถือเลขเพิ่นเลยเลี้ยง
ซื้อขนมมาเลี้ยงพี่น้อง
ซื้อขนมมาเลี้ยงพี่น้องเลี้ยงลูก
อืม
สวัสดี
เลี้ยงหลานพร้อม
<laughs> บ่เหลือหอดเฮาซะแหม
เออแม่น
โอ้ยตาหน่ายหลาย
<laughs>
เอ้ย พอดีไปรษณีย์เพิ่นขายขนมเพิ่นมาก็เลยเอาน้ำเพิ่น
อ๋อ อ๋อเว้าเล่นเว้า
อ๋อ
จังซั่นดอกเออ
หยอกว่าหยอกหยอกย่ายหยอก
จ้าจ้า
อืม
ไอ้ใดก็มันจักสิว่ามักตัวใดก็บ่ฮู้บ่ทันฮู้เลยละเลขหวยนะ
เดี๋ยว ตอนนี้นี่ยายบ่ทันได้ฝันแม่นบ่
จ้า
นอนเฮ็ดหยังอยู่คือนอนบ่นอนฝัน
นอนหลับซื่อๆนี่ บ่มีอันนั้นผู้นอนนำใดนอนกับหลาน
บ่ นอนกับหลาน
อ้าว
ตาเฒ่าก็ไปบวชแล้ว
ไปบวช
จ้า
โอ้
บวชได้5-6 ปี6 พรรษาเนาะ
ป้า
ยายก็อยู่ผู้เดียว
จมให้เล่าดูบ่เล่าไปบวช
บ่เพิ่นมักทั้ง
อ๋อ
ทำ
อนุโมทนาสาธุนำเล่า
เออสาธุ
อืม
อาสักกะ
อย่าเข้าวัดแล้วไปบอกว่าข่อยสิขายข้วยเด้อ
เบิ่งสิให้ก้อนหนึ่ง
ฮะ
ก้อนพระพุทธเจ้าออกบวชแค่นั้นละ
อ๋อ
โอ้มีก้อนแล้ว
มานี่ก็ บ่เสียเที่ยว
ได้ก้อน
เออแค่นี้ก้อนเดียวพอ
ครับ
อืม
เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
อย่าให้ <coughs>
เออ ใส่เทสเสียง
อย่าหัวเด้ล่ะ
เทสเสียงเทสเสียง
บ่หัวบ่หัวผมหนีก่อนท่าน <laughs> ญาติหัวผม
เออนะ
โนโนโนออกไปเล่นฝั่งนู้นครับเสียงมันแทรกเนาะ
ลาออกก่อนไว้เนาะ บุ้มเอิ้นหลานก่อน
พระพุทธเจ้าออกบวช
จ้า
ชื่อก้อนว่าพระพุทธเจ้าออกบวชเป็นก้อนล่ำของยายแต่งขึ้นเองบ่ฮู้จั่งใดยาย
จ้าจ้า มันมี
หึ
แต่หลวงพ่อเพิ่นละเพิ่น มักทางธรรมมันไปร้านธรรมก็ได้แบบ
อ๋อ
แนวทางมาให้ฝึกให้ลองนะ
อ๋ อยายเลยประยุกต์ขึ้นมาร้องเลย
จ้า
บ่แม่นร้องหา เพิ่นได้นี่คือร้อง
ก็ไม่ละ
คือคิดได้ก็อยากร้อง
ลองซื่อๆก็เออมันเป็น
เห็นไหมล่ะ
คิดได้ก็อยากร้อง
เออ
เอา
นะเอา
แต่ง
ฟัง
ลองเบิ่งส
สดๆหรือบ่
สวัสดีค่ะ
าธุสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ
ยายวาน
อัน นี้ยายว่าน
ครับ
ที่
สิมาร้องเพลงบอก
มาล่ำอันนั้นลอง
โอ้มาลำ
พระพุทธเจ้าออกบวช
เออ
กันผิดพลาดก็ขออภัยผู้นักปราชญ์ผู้มีความรู้หลายๆเด้อจ้
คร
ส
า
ับ
าธุยายวานโอ้มักแต่ผ้าขาวม้านี่แหละ
จะที่ได้สิล่ำบ่ออกนี่
<laughs>
อย่าถ่วงอย่าถ่วง
บ่
อืม
มันเป็นลำลอง
เออลำลองครับ
<coughs> โอ้ โอ้ยกำตอง จองใส่เวน มาเป็นหาย นายพระไทย นายพระไทย นอโอ้ยละนอ เจ้าเดียนเนี่ยปากคอยอยากได้ มันสั่น
ออกมาคนสุรินทร์ออกมา
อ่ะเดี๋ยวผมถอยออกก่อนเถอะนะ <laughs> เดี๋ยวสิสั้น
เออ ละมาบัดนี้ฉันจะพรรณนาเรื่องสิทธัตถาออกไปบวช ทรงผนวดสินจอยจะพำเพียร คืนหนึ่งเดือนไงแจ้งแสงจันทร์ทอเทียมโลกรัศมีอารามเหลื่อมเถืองฟ้าอารามตา สิทธัตถานอนในมุงหัวใจมุ่งมุ่ง คืนเท่านอนในปางเกิดออกหอนนอนได้บ่อิ่มตา คิดเห็นคำพระไทยไว้แต่ยังเงา แลกประสูติ ขอหนึ่งนั้นขันเพิ่นทรงเมืองสร้างเสวยเมืองตุ่มไพ สิได้เป็นยศใหญ่อยู่ในใจ ลมฟ้าอยู่ท่าปุ่งกระเทืองดิน ข้อสองนั้นขันเพิ่นทรงสินสร้างบรรพชาถือเพศ ที่ได้ตัดกิเลสเป็นพระพุทธเจ้าสมดังปรารถนา สิทธานักใจจึงสั่งมา ยืนลำพึงหัวใจเต้นอยู่ตึง ตึง พิมผ้าเอ๋ย รอดวะนี่ เราพิมพ์ผ้าเอ๋ยบารมีมาถึงพี่สิได้จากน้องหันหน้าเข้าสู่กองไอ้เจ้าปองปุนเลี้ยงล่าหุ่นให้มันใหญ่ พี่สิได้จากน้องกันนี่ให้อยู่ดี ละพอพระองค์ว่าเท่านั้นตัดเรียกนายฉันให้โทโตเลี้ยวเปียงยาจุงหัวเมาสาให้ไปเตรียมเอามากันทาถาจากที่ฟ้าที่แหมสังสันสามครั้ง สั่งนคร ลาพิมพานอนหลับนิ่งบ่มีสิ่งเอ้ยแม่แต่น้อย ละนอนกับลูกน้อยๆละนอนกับลูกน้อยๆละหนลาง พอสั่งลา ละหนลาง พอสั่งลาเด้อละคำเอ้ยโอ้ยนอ โอ้ยนอ ยนา ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยเสียงสั่น
โอ
เสียงสั่น
ไป้เกือบสิบ่รอด
ยาย
อืม
ยาย
อืมเพราะมากเลยเพราะมากเลยค่ะ
คนสุรินทร์ละมักคัก
วันที่16เด็ด
เออเออ
มีตัวเด็ดบ่เอาเตรียมทาดีใจไว้
เอายาย เอา ดีใจ
เออ
วันเอายายบอกว่าวันที่ 16นี่เด็ด
โอ้ยเที่ยว วันที่16กัน
นี่ มีในใจหรือยัง
ก็ยัง บ่ทันรู้อยู่แต่ว่า
แต่ว่าเด็ดแท้ๆแล้ววันที่16 นี่เนาะ
มื้อ เออ
เออ
อยากเห็นทานั่นอีกได้วันที่16นี่
เออ
ต้องได้เฮ็ดแบบนี้อีกเด้
จ้าจ้า
เอาซ้อมอีกเทื่อนึงเบิกวันที่16
วันที่16เนี่ย
นี่ เป็นแบบเอกลักษณ์ของยายวานไปแล้ว
ครับเอกลักษณ์ของยายแล้วตัวนี้
เอางวดเมื่อกี้ 43เต็มๆเนาะ
จ้า
อ๋อ 43 เต็มๆ
เออยาย แต่ว่าแนวทางรัฐบาลนี่ฝันแม่นแม่น
อืม
มื้ออื่นนี่ลองวันพุธ เป็นขามโค้ง
ยันบ่ได้เล่นพวกเล่าพวกนี้นะมันบ่ได้ฮู้แหม
ยายบ่ฮู้เลยพวกตัวนี้
บ่ฮู้เลย
บ่ได้จ้า
อ๋อ
บ่ได้เลย
มีเขาโทรมาถามอยู่ว่าเลขลาวก็บ่มีบอกเขาบ่มี
เอา
อ๋อ
เรียนตรงๆนะท่านผู้ชมว่ายายนี่เราบ่เคยเล่นแล้วเราก็บ่ฮู้
ครับ ครับแต่ว่าของลาวของรัฐบาลลาวบ่ฮู้
จ้า
บ่ฮู้
บ่ฮู้เลยล่ะ
บ่เคยให้
บ่ฮู้บ่เคยให้บ่เคยได้
บ่ให้เออ
แต่ผมอยากถามให้ยายตัวผมแน่
อย่าถาม
ตัว
มื้ออื่นยายมักตัวไหน
มื้ออื่น
เราเว้าเลขซื่อๆบ่ได้ให้ดอกเว้าซื่อๆว่ามื้ออื่นนี่ยายมักตัวไหน
เออ
สิมักตัวใด ก็บ่มีในใจเลยแหม
บ่มีในใจเลย
เอาลองว่ามาจากตัวหนึ่งก็ได้เอา
อืม
สิว่าตัวใด
อืม
ชิดติ๊กตอกติ๊กตอก เอาลองว่ามาตัวหนึ่ง ที่ยายมักเลย
สีหยังล่ะ
เออ
จากยายแล้ว เอาบอกเบิ้งตัวหนึ่ง
ก็สีบัวตัวหนึ่งเลยเท่านั้นแล้ว
อ๋อให้มาโอ้
เอาจะเอาสีหยัง
ตัวหนึ่งเราก็ให้สี่
ให้ซี
สีหยังล่ะ
อีหยังน้อแต่บ่ฮู้
เอาจับคู่ให้แน่เอาสี่อย่าง
มันวันสี่เนาะ
ฮะ
มื้อวันพุธหรือวันสี่บ่
วันสี่
จากแล้ว
หนึ่งวันอาทิตย์สองวันจันทร์สามวันอังคารสี่วันพุธ
อ๋อ สี่วันพุธเออ
โอ้นับจังสี่เลย
เลยให้สี่
เออไงสี่ป่ะ
จับคู่ให้แน่ซะสันได้เว้าแล้วเอา มักตัวไหน
ยายจะสี่หยัง ยายมันบ่เคยถึงทางนี้นะก็มัน
บ่เคยถือทางนี้แล้วบ่อยากเว้า
เอาลองเว้าเบิ้งเอา อาจสิปากอาจสิแม่น ปากอาจสิหมาน เอาลองเว้าเบิ่งเอาซี่หยังเอา
เอาที่หาไป
เออเอาโอ้สำนีกันแล้ว
เออเอาซ้ำนี่ละยาย
เออคันได้ที่หากับเปี้ย
นี่
ยาย
ฮะ เออ ที่หา
เอ
เปี้ย
อ
มืออื่นเนาะ
เมื่อ
สี่ห้า
มืออื่นไหน
เออ คันบ่ถือก็อย่าด่ายายเด้อ
<laughs> เอานะครับมื้อนี้ก็
ยายขอวลีเด็ดอีกยายอีกเทื่อนึงบอกชัดๆเลยสิ
สี่หา
เออสุดยอด
โอ้
สุดยอด
ยายสุด
ยเนาะ
สุดยอด
สี่หามืออื่น
ยอด
เออ
มื้ออื่นเนาะไอ้นี่ยายเราบ่ได้ฝันบ่ได้หยังดอก
มืออื่นสี่หา
ครับเราบ่ได้ฝันดอกแค่ว่าเราอยาก
เลขมัก
เนาะผมมาถามเอง
มาถามเอง
เออให้เราลองเว้าเบิ่งเพื่อปากเราสินำโชคเด้
เออ ครับแมน
เออมื้ออื่นเนาะ
มือเพื่อปากผ้าหมาน
ครับ ปากผ้าหมาน
ปากศักดิ์สิทธิ์
วลีเด็ดยายคือ
<laughs> อ๋อนะครับมื้อนี้มีหยังฝาก FC เพิ่นแหน่
โอ้ยมันสั่นจนนวงหนึ่งเนี่ยเสียงเนี่ย
สั่นเสียงสั่นเป็นหยังมันจังสั่นยาย
เป็นหยังจังซั่น เห็นหน้าผมนี่บ่ทันได้คุ้นเคยกันอยู่บ่คือจังซั่น <laughs> ผมขี้หายผมว่านั่น
โอ้ยผู้รอล่ะเนาะ
บ่
รอไปเบิด
มันรอไปหมดเลยเหลือแต่ขี้หายนะ
รอไปหมด คิวเจ้ากงล่ะเป็นวงพระจันทร์ล่ะผู้สาวติดจากกันนอนคิวเจ้ากง
เออ
เอา
ก็คิวกงแล้วรูปรอดด้วยเนาะ
เออ
โอ้ย
ผู้สาวติดกันก็ย้อนคิวเจ้ากง
เอ
เอามาอีกรอบไหมยาย
อเขาถามว่า
เอามาอีกนะ
คิวเจ้ากงล่ะเป็นวงพระจันทร์ล่ะผู้สาวติดกันย้อนคิวเจ้ากง
เออยายยายยาย
ฮะ สี่ห้า
เอ้ย
โอ้ย
ไปครับถ่ายสุด
มักตัวนี้ละ
ให้อยู่ดีมีสุขให้ร่ำให้
บ่เอาถ่ายสุดบ่
อ่ะ
รวย
ครับถ่ายสุดนี่เนาะนะครับ
อ่ะ ครับผม
ง่าย
ก็บ่ได้มาถามตัวเลขอีหยังยายดอก
ครับ
จ้าจ้า
FC เพิ่นเอาเงินมาให้
ครับ
จ้า
ก็เลยถือโอกาสแวะเข้ามา
ได้มาหาไปหายาย
7,000 ล้าน
เออก็ให้ยายเลยได้ยาย
ให้เพิ่นรวยรวยรวย
7,000 ล้าน
อันนั้น
ผู้เอามาให้นำ
พวกมาให้น้ำ
เออ
นั่นละ
ก็ให้รวยร้อยล้าน
ยายเพิ่นบอกผู้
เออ
พันล้านบ่ละ
เอามาให้ได้7,000 ล้านก็ยังว่าเมื่อกี้เพิ่นบอก7,000
บ่อ๋อ
กันยังว่าไปใส่มาใส่ก็ให้มีแต่คนหักคนหอม
ล้าน
โอ้ส
สาธุ
ให้
าธุ
ยาย
ร่ำให้รวยเงินทองไอ้เหลือกระเป๋าเหลือ
ส
สาธุ
เก็บเห
า
ยาย
ลือใส่เต็มธนาคารเต็มกระเป๋า
ส
สาธุ
เต็มบ้า
า
ยาย
นเต็มเมืองเลยล่ะ
สาธุ
ครับผม
สาธุ
อ่ะขอบคุณยายหลายครับผมยายวานขอบคุณครับ
ครับขอบคุณยายครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอให้ยายวานสุขภาพแข็งแรงเด้
ค่ะ
คือกัน
อ
แข็งแรงอะไรยาย
บอกเลขลูกหลานตลอดไปยังสี่แหละ
บ่นึกว่าสิได้
ครับผม
งวดนี้ก็ขอให้ปังๆเด้อยายเด้อ
ล่ำไหม กับฝัน
ฮะ
ความฝันน่ะบ่นึกว่าสิได้ล่ำนะมันมีพระภูมิอยู่พูด
อ๋อ
ความฝันน่ะก่อนเลขสิออก
เออ
ครับ
เพิ่นว่าให้ยายไปล่ำให้เพิ่นฟังแหน่
อืม
วันนี้ยายก็ว่าโอ๊ยถ้าให้ยายล่ำแล้วก็ให้ยายทิปแน่เด้อว่า
ให้ทิปอืม
ให้ทิปนะ
บ่นึกว่าสิมีพวกละว่าถ่ายจังซี่ใด
เออ
ฝันมือสองมือ ก็มาถ่ายให้ยายล่ำ
โอ
อืม้
ยายฝันที่เป็นจริงตัวนี้
โอ้แสดงว่า ยายต้องไปล่ำให้เขาเบิ่งเด้นี่
นานมันบนพระอันนั้นมันมีพระภูมิอยู่ค่ะ
ยายไปล่ำเพิ่นและบ่ให้เพิ่นเบิ่งและบ่
ศาลพระภูมิ
ลำมื้อนี้ก็มื้อหวยออกเนาะก็ไปลำเอาน้อยนึงดอกก็ว่าจังได้จังพันได้ลำเราก็เลยให้ลูกนะเอาติ๊บให้
อ๋อ ครับ อืม อืม
ว่าจะแม่พันว่าได้ลำเนี่ย
เลยได้ทิป
ต้องเอาติ๊บให้แน่เด้อ
อ๋อ
บาทหนึ่ง2 บาทกระช่างมันว่าแก้บนไป
เออเออ
อืม
เออเออ
แล้ว
อืม
ก็บ่นึกบ่ฝันว่าพวก
ก็แล้ว ยูทูบ
เจ้าสิมาทายข่อยได้
YouTube
เออ ได้คนฮู้ทั่วประเทศเลยได้ประเทศนี้ยายว่านนี่
โอ้ผมบ่ทัน พวกผม เพิ่นต้องไปล่ำญี่ปุ่นเนาะ
คนมีคนเบิ่งหลายบ่
ครับ อืม
หูโตแล้วยังตอนนี้ย้ายดังแล้วเด้นี่
โอ้ยสาธุให้เป็นคนอันนี้โปรดพี่โปรดน้องโปรด
ครับ
ลูกโปรดหลานในต่อ
ครับ
ส
สาธุให้ฝัน
สาธุ
าธุ
อย่างใดเป็นจริงต่อ
สาธุ ครับยายสิได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะ
ครับ
ยายก็เข้าแต่วัด
ก็ไปทุกวันพระอยู่
อ๋อเข้าวัดทุกวันพระ
ก็แบบว่ายายบ่กินเนื้อสัตว์นี่แหม
โอ
โอ้ยายบ่กินเนื้อสัตว์บ่
้
เกิดมาบ่กินเนื้ออันนี้งัวเนื้อควาย
ฮะ อ้อ
จังซี่นั่นล่ะสัตว์ใหญ่
สัตว์ใหญ่
แต่ว่าป้านี่กินอยู่
อืม อืมหมูเด้
ว่าไก่
ปลา
หมูก็บ่กิน
หมูบ่กิน
ปลาเนี่ยก็คือตัวใหญ่ๆนี่บ่กิน กินแต่ปลาน้อย
มันปลาตัวน้อยมันบ่แซ่บเนาะ
บ่
เอาก็จังสัตว์ดิ
แต่ว่า อันนั้นมันบ่กินงัวบ่กินควายบ่กินหมู
อ๋อสัตว์ใหญ่จังซั่น
เออเป็ดผัดบ่กินแต่กินหมูกินไก่กับป้า
เออ ก็คิดว่าปลาคอใหญ่ๆนี่สิบ่กิน เออ
ยายถ่ายนี้อีกแน่เทื่อนึงมักแห้งหลายท่านี่
คนขายลอตเตอรี่ก็มักแต่ถ้ายายตบมือแล้วคนขายลอตเตอรี่ก็ยายใจเป็นจะได้งวดนี้ได้
4 5นี่
อืม
45
มื้ออื่น มื้ออื่น
เออมืออื่น
เออมื้ออื่นโอเคยายอ่ะขอบคุณยายหลาย
เออกบได้ไล่
ครับผมขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งัเด้
ครับผมขอบคุณคร บ
ค่ะ
อ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ ขัอบคุณค่ะ
บขอบคุณครับ เออ
ขอบคุณอยู่สามเที่ยวว่าท่านได้ลง
เอ้ย
โอ้ยมักแต่ท่าตบ